สยามยังไม่เป็นรัฐชาติสมัยใหม่ ไม่มีเส้นรูปขวานที่เราคุ้นเคยกัน ที่มีเส้นเขตแดนชัดเจนด้วยซ้ำแต่กำลังสร้างต่างหาก ยังสร้างไม่เสร็จเลย จะเสียได้ยังไง เมื่อไม่มีเขตแดนที่ชัดเจน ก็อาจกล่าวได้ว่าเราไม่เคยเสียดินแดน แต่เสียอำนาจเหนือหัวเมืองไปแค่นั้นเอง ไม่มีเส้นแบ่งพรมแดนอะไรแบบนั้น ก็จะมีแต่ศูนย์กลางอำนาจเป็นวงกลม กระจายไปตามที่ต่างๆ เส้นพรมแดนเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่ถูกนำเข้ามาจากตะวันตก คนไทยแต่ก่อนอ่ะเขาไม่เขียนแผนที่ แผนที่อ่ะมีไว้แค่เดินทัพหรือว่าเดินทาง ไม่ได้เอาไว้แบ่งประเทศ หรือขีดเส้นแบ่งพรมแดน ที่เราเรียนกันตอนประถมว่าประเทศจากใหญ่แล้วมันเล็กลง เพราะเราเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งอะไรแบบนั้นอ่ะ มันอาจจะไม่จริงก็ได้ การสำรวจหรือทำแผนที่สมัยใหม่เนี่ย เพิ่งเริ่มทำกันจริงๆจังๆตอนกลางยุครห้านี่เอง ในขณะที่การมาถึงของเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสจากตะวันออก ไล่มาจากเวียดนาม ลาว กัมพูชา และอังกฤษจากทางตะวันตกก็คือพม่า มีมาก่อนหน้านั้นสักพักแล้ว หลักฐานคือการเจรจายื้ออำนาจของสยามเหนือกับฝรั่งเศส คือเขมรต้องส่งบรรณาการให้สยามเป็นประจำทุกปี แถมกษัตริย์ไทยก็เป็นคนดูแลการสถาปนากษัตริย์เขมรมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ที่ยกให้เจ้ากรุงเทพเป็นกษัตริย์แห่งลาว เจ้าอธิราชแห่งเขมรและแหลมมาลายูเกือบทั้งหมด และให้เหตุผลว่าเขมรเป็นเมืองขึ้นของสยาม สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ระบบเนี้ย เมืองต่างๆมันยังเป็นเอกเทศปกครองตัวเองได้อย่างอิสระ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐชาติแบบปัจจุบัน โลกเก่ากับโลกใหม่ตีความคำว่าเอกราชไม่เหมือนกัน รอบๆมหาอำนาจตะวันตกก็ตีเส้นเขตแดนกันมันเลย เป็นเจ้ากรุงเทพตอนนั้นน่ะ แล้วเรายังไม่มีเขตแดนเลย เพราะคิดแต่เรื่องหัวเมือง เราก็ต้องรีบเคลมแผ่นดินดิ หัวเมืองไหนส่งของมาให้ นั่นคือเป็นของกู เราจะได้มีแผนที่มีรูปร่างหน้าตาอาณาจักรไว้ไปอ้างกับคนอื่นได้ ซึ่งก็จะเห็นว่าวิธีเคลมด้วยการบอกว่าเนี่ยเขาส่งบรรณาการให้อะมันจึงไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้น หัวเมืองหนึ่งอาจจะส่งบรรณาการให้เจ้าประเทศราชมากกว่าหนึ่งเมืองก็ได้ อธิปไตยในโลกศักดินามันยึดอยู่กับตัวกษัตริย์หรือเจ้าเมือง ซึ่งมีมากมายในเวลานั้น อำนาจมันลดหลั่นหรือทับซ้อนกันได้ ไม่ได้ยึดติดอยู่กับเขตแดนอย่างโลกสมัยใหม่ ทีนี้เรื่องที่เราเข้าใจกันว่าเกิดการเสียดินแดนอย่างมากมาย ทิ้งแขนขาเพื่อรักษาหัวใจเนี่ย จริงๆในการรับรู้ของเจ้ากรุงเทพตอนนั้น มันอาจจะไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกก็ได้ ในช่วงกลางรัตนโกสินทร์น่ะ โลกมันกำลังทับซ้อนกัน ระหว่างโลกสมัยใหม่แบบตะวันตก กับโลกเก่าแบบหัวเมือง โลกเก่ามีแต่เจ้านาย ขุนนาง ชนชั้นนำ ซึ่งเป็นผู้ปกครองกับไพร่ ทาส ชาวบ้าน สามัญชน ที่ถูกปกครอง เขายึดเอาแค่คนกับทรัพยากรต่างๆ เป็นหลัก ไม่ได้สนใจเรื่องเขตแดนเท่าไหร่ แต่โลกสมัยใหม่ มันยึดเอาเขตแดนบนแผนที่เป็นสำคัญ นี่ยิ่งยืนยันเข้าไปอีกว่าเรากำลังคุยกันคนละภาษา เพราะเรามาจากคนละโลก เราไม่เคยมีเขตแดนที่ชัดเจนมาก่อน เมื่อไม่มีเขตแดนที่ชัดเจนก็อาจกล่าวได้ว่าเราไม่เคยเสียดินแดน แต่เสียอำนาจเหนือหัวเมืองไปแค่นั้นเอง พูดมาถึงตรงนี้ไฟโกรธน่าจะกำลังลุกโชนในจิตใจของคนไทยผู้รักชาติ แต่ว่านะตอนนั้นน่ะชาติก็อาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการอธิบายว่าเสียเอกราชแบบรัฐสมัยใหม่จึงไม่ถูก ตอนนั้นน่ะสยามยังไม่เป็นรัฐชาติสมัยใหม่ที่มีเส้นเขตแดนชัดเจนด้วยซ้ำแต่กำลังสร้างต่างหากยังสร้างไม่เสร็จเลยจะเสียได้ยังไง เมื่อกี้เราบอกว่าเจ้าเมืองหรือเจ้าประเทศสลาอะไรพวกนี้เขาก็ยังมีอำนาจในการปกครองเมืองตัวเองใช่ไหม แต่พอเกิดสิ่งที่เรียกว่าการปฏิรูปหัวเมืองตอนรห้ามันจึงทำลายวิธีการแบบศักดินานี้ลง อำนาจในการปกครองตัวเองก็หมดลงเพราะส่วนกลางจะส่งคนมาปกครอง ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทรัพยากรหรืออำนาจแบบเดิมแล้วแต่มันกลายเป็นส่วนกลางที่มีอำนาจเหนือทุกเรื่องทั้งทรัพยากรการปกครองและดินแดนตรงนั้นที่สำคัญคือไม่มีเจ้าเมืองหรือเจ้าไหนๆต่อไปมีแต่เจ้ากรุงเทพเท่านั้นถ้าจะพูดให้เห็นภาพชัดกว่านี้มันคือแบบเดียวกับที่อังกฤษทำกับอินเดียคือส่งคนไปปกครองโดยตรงแล้วยกให้ควีนวิกตอเรียเป็นกษัตริย์หนึ่งเดียวของอินเดีย แล้วอย่างเงี้ยคุณปะมันเรียกว่าอะไรนะ มันก็เรียกว่าการล่าอาณานิคมไง ถ้านักล่าอาณานิคมระดับโลกคือเจ้าจักรวรรดิฝรั่งเศสหรืออังกฤษนักล่าอาณานิคมระดับท้องถิ่นก็คือเจ้าจักรวรรดิกรุงเทพ คือต้องเข้าใจว่าการปฏิรูปหลายอย่างตอนนั้นนะเป็นไปเพื่อการรวบอำนาจโดยการสถาปนาให้รัฐศักดินากลายเป็นรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ตรงเนี้ยอยากจะเน้นว่าระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มันเพิ่งมีมันไม่ได้มีมานานแล้ว เพราะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อำนาจรวมศูนย์อยู่กับเจ้าเมืองเดียวซึ่งเราต้องท่องไว้ในใจเสมอว่าเอกราชยังไม่มีเพราะชาติสมัยใหม่ยังสร้างไม่เสร็จการปฏิรูปทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาเอกราชอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เกี่ยวกับการรักษาและเพิ่มพูนรวบอำนาจของเจ้ากรุงเทพ อย่างที่พูดไปเรื่องการปฏิรูปหัวเมืองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือการล่าอาณานิคมภายในภูมิภาคของสยาม หรืออย่างการปฏิรูปภาษีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเพราะมันเกิดขึ้นก่อนภัยคุกคามของฝรั่งเศสตอนรศหนึ่งร้อยสิบสองซะอีกหลักๆคือระบบศักดินามีความกระจัดกระจายของอำนาจในการจัดเก็บภาษีทั้งกรุงเทพหรือหัวเมืองก็สามารถเก็บภาษีของตัวเองได้ทำให้ขุนนางหรือว่าเจ้าหลายคนร่ำรวยมากเกินไปบางคนรวยกว่าวังหลวงซิ เพื่อแก้ปัญหาเนี้ยรห้าจึงทำเรื่องนี้เป็นอย่างแรกตอนขึ้นเป็นกษัตริย์แต่หลังจากทำแบบนั้นน่ะความขัดแย้งภายในราชสำนักก็ระเบิดเลยวังหลวงกับวังหน้าเกือบจะรบกันแล้วการเลิกไพร่ทาสเองก็เหมือนกันมันเป็นเรื่องของการรวบอำนาจมากกว่าจะเป็นเรื่องของความทันสมัยหรือความเท่าเทียม ระบบไพร่ทาสอ่ะมันทำให้เกิดการสะสมกำลังคนได้ขุนนางหรือว่าเจ้าหลายคนอ่ะที่ร่ำรวยจึงสามารถสะสมกำลังคนได้มากกว่าวังหลวงซะอีก แล้วระบบไพร่ทาสอ่ะก็เสื่อมมานานก่อนหน้านั้นแหละ มันน่าสนใจมากว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มันเป็นการต่อสู้ระหว่างคนจำนวนมากกับชนชั้นนำส่วนน้อยเสมอ แต่กลายเป็นว่าคำว่าชาติถูกชนชั้นนำจำนวนน้อยช่วงชิงเป็นของตัวเองได้ตลอด และผลประโยชน์ของชนชั้นนำก็ถูกมองว่าเป็นผลประโยชน์ของชาติไปซะงั้น เพราะงั้นสิ่งที่เราควรจะรักอ่ะอาจจะไม่ใช่ชาติ แต่เป็นคนในชาติมากกว่า